เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับลุงเกม Minecraft แล้ว อยู่กับ Minecraft นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือไกด์นั่นเองแต่เราอาจจะ ไม่ได้ยินเสียงเขา นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเขาเพราะว่าผมไม่ได้ให้หูฟังเขา นะครับ ก็ตามนั้นเนาะ
เหี้ยอะไรวะ
โอเค นะฮะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่เกมนี้นะครับผม นะ โอเค
เกลียด
นี่ นะครับผมลง shader มานี่ครับก็เฮ้ยทำไม มันเป็นอย่างนั้นล่ะ bug ใช่ไหมนะ นะครับ ก็ตามนั้นเนาะเดี๋ยวขอไปนรกก่อนตอนนี้ก็เหลือแค่รอไอ้ไกด์นะครับ รอไอ้ไกด์แป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้ไกด์มันเสร็จเร็วๆดิไอ้เหี้ยไกด์ ไกด์ ไกด์
กำลัง
เร็วๆดิมึงเข้าเร็วๆดิไอ้เสีย
กำลังเข้า
แต่มึงต้องใส่หูฟัง
ไม่ได้
ฟังเสียงไอ้ไกด์มันไปครับ
โอ้ย
นี่พูดหน่อยแขกรับเชิญ ตัวกูนั่นแหละครับ โอเคผม น่าโอ้โหโคตรสวยโคตรกลายเป็นสีแดงเลย
Oh my goodness นี่มันคืออะไรเนี่ย
นรกกลายเป็นสีแดงไปเลย
โอ้โหนรกกับภูมิชัดๆว่านรกกับภูมิแล้วแหละ
นรกสีแดง อึ๊บ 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 หลายคนอาจจะสังเกตว่า
นี่มึงแหก
ปุ่มมันหายไปไหนวะ
เมื่อกี้ได้รู้สึกได้ยินเสียงโอ้โหนั่นไง
โอ้
มึงลืมปิด monster ชัวร์มึงลืมปิด monster
ขอปิด monster ก่อนครับ มิดฟูเลยครับ
เห็นไหมมึงลืมปิด monster กูได้ยินเสียงแก๊สร้องไห้เมื่อกี้
โอเค ไอ้ไกด์เข้าเสร็จยัง
เข้าแล้ว
โอ้ย ปิดไฟเอง
ไว้ โง่จัง
ปิดไฟแล้ว จะได้ไม่ติดอีก
ติด
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บตรงนั้น มันยังกระโดดได้อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่ได้
มันน่าจะได้นะเพราะว่า มันโอ้โห
โอ้โหนั่นไงไปสู่ความเวิ้งว้างกันดีกว่าไหม
ถ้าอย่างนี้ก็ขอ game mode หน่อยแล้วกันนะฮะ เราจะ part นี้เราจะไม่ค่อยได้ game mode หรอก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า หลายคนน่าจะสงสัย มันแบบเวลาเรา game mode มันจะไม่ค่อยสนุก นะครับ แต่เราจะสำรองบล็อกเอาไว้ก็ครับ ไอ้ไก่พูดหน่อยดิ
ยังไม่เข้าเลยเนี่ย
โห ไอ้ไก่มันช้ามากครับ
ก็เครื่องอันนี้นี่ช้า
โอเค ดาบเพชรครับ
หรือจะให้กูไปเล่นคุกกี้รันแทนนะ
ไม่ แวบ แวบ โอ้โห ดูสิอย่างเท่เลยอะ
อือหือ
ยอด ว้าว
ไว้
มันจะแวบ อะจุ๊บ อ๋อ มีของซ่อนอยู่ ก็คือบวกเพชรนั่นเอง โอเค ใส่หมวกเพชรเอาไว้ ฮึบ
โอโน่เขาว่าเอ็งลืมเก็บไอ้นี่อ่ะ
อะไร อึ๊บ
ลืมเก็บกล่องที่อยู่ตรงด่านลาวากระโดดอ่ะ
เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว ไกมันเข้าช้ามาก ไปกี่ด่านแล้วเนี่ย
ก็ดูดิ เดี๋ยวจะให้กูไปเล่นคุกกี้รันแทนนะ
<laughs> ไม่อุ้ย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 
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
เด็กเขาสมน้ำหน้าเองกันทั่วโลกแล้วมั้ง
พวกเราก็เด็กไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่น
เงียบ
นี่มึงใช้ bedrock ในการโกงเหรอ
เฮ้ย ใช่แล้ว
อีแล้ว กูไปเล่นคุกกี้รันดีกว่าคิดอย่างนี้
ไอ้เหี้ย อ๋อมึงเข้าไฟฉายทำไม โอ้ไอ้ไก่ไม่มาไม่สนุกเลย
ก็เดี๋ยวก่อนดีก็ดูสิไหมคะมันเข้ายาก
มึงยอมถ้ามึงอยากให้ Minecraft เข้าง่ายมึงต้องยอม
กูยอมก็ได้ กูยอมถอนการติดตั้งมึงอะดิ
ไม่ใช่ มึงต้อง ไปเข้า Minecraft PE ใช่ปะ กดเข้า Minecraft World ใช่ปะลบทั้งหมดเลย
ลบอะไร
ลบแมปที่เองโหลดมาทั้งหมดเลย ยอมปะล่ะ
ยอม texture pack ด้วย
ไม่ต้องลบ texture pack ก็ได้ ลบแค่ไอ้นั่นก็ได้ มันจะได้แบบ ปึ๊ดๆเหมือนเขาอะ
เดี๋ยวขอลบไมค์
ชิป
มึงน่าจะใส่ยากันไฟด้วยนะ น่าจะใส่ยากันไฟด้วย
กูว่านะกูใส่แอปเปิลทองดีกว่า
ได้เลย เผื่อมึงตกมึงตายอีกอะ
ไปตายซะ
มันมียากันไฟ แถมมันมียากันไฟเป็นมีของแถมด้วยนะ
กูบอกว่าลบโวไม่ใช่ลบไมค์ครับ
กูล้มไหมครับแล้วติดตั้งใหม่อะ
กูบอกว่าให้เข้าไปที่ ES แล้วก็เข้าไปที่ Minecraft Wo
ES อ๋อ ES File Explorer เหรอ
แล้วก็ลบ ไอไฟล์ ไม่ต้องลบ Minecraft เฮ้ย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 
เข้าไปที่วีบอัดใช่ไหม
ไม่ใช่ไปที่เกม
ไม่มี
อย่างนี้
อ๋อ
ไปที่เกมคอมโมจัง Minecraft Wo แล้วก็เอา
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็กดทั้งหมดเลือกทั้งหมดเลย แล้วก็ ลบ
ลากอย
ละก่อยแบบทั้งหมด
ลากอยนะ
เข้าไหมครับดิ โอ้ยตะกี้เครื่องดับเลย
แล้วเก้าอี้ไปไหนอะลูก
อะไร
ว่าหูฟังของอี
อ้าว เด้งเลย
เห็นโน่ใช้หูฟังของ อีมันเป็นอะไรนึกว่าหายหายหรือเปล่าอยู่เปล่า
อยู่แต่ว่าหาไม่เจอ ในบ้านนี่แหละ โอเคเข้ามาแล้ว เดี๋ยวไกด์ลุกขึ้นมาดิอุ้ย ไม่ลบหมด
ลบหมดเลยเหรอแล้วก็โหลด Minecraft ใหม่ใช่ไหม
โหลดไหมครับใหม่แล้วก็เข้าไปเลย โอเคครับชาร์จแบตก่อน เอา
โน่บอกไม่เจอ
เอา เอา เอาอีกอันนึง
แล้วมันลบ skin ทั้งหมดไหมอะ
ไม่ลบไม่ลบ
อ๋อเพราะมันไม่เกี่ยวกับแกลเลอรี่ใช่ปะ
ใช่ไม่เกี่ยว โอเค มาต่อแล้ว
โอ้
เรายังไม่ได้ใส่รองเท้า
โอ้ย ฟัง
โอเคชุดเพชรหมดทั้งตัวแล้วครับตอนนี้
โอ้ ยโหดจัง
แล้วมันก็มีขีดตรงนี้อันนี้คืออะไร
จะโหดไปไหนู
ธน มันคือธนูมันเป็นประกายแสงไม่ใช่แหละ
นี่คือครั้งแรกที่ลอง
มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> แล้วต้องมาให้ไอ้ไกด์ช่วยปราบมัน
ปราบอะไรเหรอ
ปราบบอสเลือด9 9 9 9 9
บอสยามเลือด เจอบอสเลือดยังฮะ
ยัง เป็นมนุษย์ลาวา
เดี๋ยวยากันไฟก็หมดในอีก3 2 1
โหพอเข้ามาในนรกนี่ frame rate เหลือ17เลยครับ 20เลยครับ
นรกกับภูมิ
โอ้โห frame rate มั่นคงมากอยู่ที่20ครับ25ครับ เรามาอ่านป้ายตรงนี้กันก่อน ขุดได้ในเกาะนี้ ต้องหากระดาษทั้ง5ให้ครบแล้วเอาไปนับเล่น อะไรวะ
อย่างกับ
ถ้าหาครบแล้วเดินตามทอส หาอะไรวะ
หากระดาษ5แผ่นอย่างกับ Slender Man เลยที่จริง Slender Man มันให้หา
7 แผ่น
อะไรนะ แปด
เออแปด
มันให้หาแปด
ตรงไหนวะ หีบ มันต้องมีสักที่สินะกระดาษเหรอ กระดาษเหรอ อันนี้เหรอ
ไม่รู้แล้วทำไมมันไม่ปื๊ดปื๊ดเลยเนี่ย
รอแป๊บนึงดิ
รอเหรอให้รอตายเหรอ
ก็เข้า ของเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ
โอโน่เขาว่าเองลืมเสียบหูฟังนะ
เออ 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 ลืมเสียบอะครับ คืออะไร คืออะไร ลืมเสียบ
เพราะว่าใส่ข้างล่างมันคืออะไรวะ รอปื๊ดปื๊ดปื๊ดตายแหละ
เห็นไหม เอา
เหรอปื๊ดตายเลยโอโน่
ปื๊ดเลยแหละ
ปื๊ดเลย
ปื๊ดปื๊ดเลยแหละ ทำไมของเขาเป็นอย่างนั้น ทำไมของเองเป็นอย่างนั้น มันแล้วแต่เครื่องแล้วแหละอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้มันแล้วแต่เครื่องแล้วแหละครับ
เกม
ของเขาก็เคยเป็นอย่างนั้นนะ เข้าแบบไม่ได้เลยอะ
เกมว่างเปล่า
เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว หีบ นี้เก็บไว้ โอ้1แผ่น
ถ้า4แผ่นนะมันจะดีใจใช่ไหม
5แผ่นต่างหากขออีก8ล้านแผ่น ได้1แผ่นแล้วเร็ว เร็ว เราต้องการมัน มันไม่ปื้ดแบบของเขาวะ ปึ๊บ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
โคตรปื๊ดเลยโมโน่
ก็ต้องรอไป
รอแล้วทำอะไรได้อ่ะ
มันเป็นแต่ละเครื่องแล้วอะอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ลบโฟลเดอร์เกมไปเลย
โฟลเดอร์อะไรเหรอ
จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ แต่ว่ารู้สึกมันจะเป็นเครื่องแล้วแหละ แต่ละเครื่องแล้วแหละอย่างเงี้ย
โอโน่แล้วไอ้นี่มันไม่ใส่หูฟังได้ไหมไม่ใส่หูฟังได้เปล่า
มันก็ไม่ได้ยินเสียงเองพูดสิ
เออไม่ใส่ไม่ใส่ไปเลย
โอเค ไอ้ไก่ไม่ใส่หูฟังครับ
ตอนนี้ไมน์คราฟกำลังเข้าไม่ได้อย่างแรง
ใช่ โอ้โหขนาดชุดเพชรนะเนี่ย
หรือว่าไอ้นี่วะ
ว่าอะไร
หรือว่าต้องไอ้นี่
เดี๋ยวขอคิด ทำอะไร
ลบไป แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด อันไหนดีวะมีเยอะ
โคตรมัน
นั่น
เนี่ยของเนี่ยเดี๋ยวทำให้ไอ้พวกไกด์ดูก่อน เนี่ยเวลาเข้าเนี่ยของเขาอะ ดูดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 วิ
ทำไมของเขาเข้าได้แบบ ชิวอะ
โอเคโหลดใหม่ละ ทำการโหลดใหม่ละ
มันอาจจะต้องลบใหม่แล้วก็มันอาจจะ ทำการทำอย่างนั้นอยู่ก็ได้โอ้ยเอาลืมไปว่าเคทีอยู่ หากระดาษไม่เจออะแล้วตอนนี้ก็หาทางไม่เจอแล้วด้วย
ก็เสกออกมา3สิครับ
เสกออกมา64เลยแล้วกัน <laughs> เสกออกมา64เลยแล้วกัน ไอ้ไก่บอกไอ้ก้องไอ้ก้องไอ้ก้อง
อีงออีงอ ฉันหากระดาษเจอแล้ว
ฉันหากระดาษเจอแล้วต้องตามทางท็อตไป แต่ก่อนอื่นกินแอปเปิลทองไว้ก่อนเลย
ทำการโหลดหน่อยแล้วเข้าแล้ว
นานี่นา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 โอ้ทางนี้มันต้องพากลัวอีกแล้วใช่ไหม
ใช่
ฮึบพากลัวพากลัว โอ้โหงานนี้มันต้องกระโดดเก่งเลยนะเนี่ย
เขาอยากจะ บ้าตายเรื่อ
โอ
งนี้
้ my god
เรื่องนี้เขาต้องได้กันยาวแน่
ฮึดชิบ
Minecraft Pocket Edition ไม่ตอบสนองคุณต้องการปิดหรือไม่
ไม่
รอตกลงรอสิครับ
ตกลงสิครับ ไม่งั้นมันจะกระตุกครับ
ตกลงปุ๊บว่าออกนะ
ก็เข้าใหม่ไงครับ
คุกกี้รันแป๊บ
เนี่ยช่างแม่งเถอะครับ